สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่จบนะไม่ต้องลือกันอีกฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันข่าวการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับจอร์ราร์ด เบรธเวทไม่เคยมีอยู่จริง สโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานั้นก็ตกเป็นข่าวลือครั้งใหญ่ว่ากำลังใช้ความพยายามที่จะคว้าตัวจอร์ราร์ด เบรธเวทกองหลังดาวรุ่งจากเอเวอร์ตันทีมเพื่อนร่วมเมืองเข้าสู่ทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อวันนี้ลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันก็ต่างออกมาตอบปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวนี้ร่วมกันว่าข่าวลือที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้นั้นไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดนะฮะ อย่างไรก็ตามล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังนะครับก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านทาง ช่อง YouTube Channel ของตัวเองที่มีชื่อว่า The United Stand โดยยืนยันว่าข่าวลือที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้นั้นไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดและเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นและลิเวอร์พูลก็ไม่เคยแสดงความสนใจที่อยากจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเจอราร์ด บรัดเวทเข้าสู่ทีมอย่างแน่นอน ผมสามารถยืนยันได้ว่าลิเวอร์พูลกับเจอราร์ด บรัดเวทนั้นไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆที่เป็นรูปธรรมทั้งนั้นและนักเตะรายนี้ก็ไม่น่าที่จะย้ายออกจากเอเวอร์ตันในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ค่อนข้างแน่ ลิเวอร์พูลตอนนี้ถือได้ว่ามีกองหลังที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเวอร์จิล ฟานไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้และจาเรลคอนซาและการขาดโจเอลมาติปที่เพิ่งย้ายออกจากทีมไปนั้นก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับทีมมากนักเพราะที่ผ่านมานั้นมาติปก็ไม่ใช่ผู้เล่นตัวหลักของสโมสรลิเวอร์พูลอยู่แล้ว อีกทั้งพวกเขาก็ยังมีนักเตะตัวสำรองอย่างเชฟฟานเดนเบิร์กและนัทฟิลิปที่กำลังต่อสู้ดิ้นรนเพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงภายในทีม ดังนั้นจึงไม่น่าเป็นห่วงอะไรเลยสำหรับแผนกองหลังของลิเวอร์พูลต่อให้พวกเขาไม่สามารถเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมได้เลยก็ตามที ในส่วนของโจโกเมสก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีแนวโน้มว่ากองหลังในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้อาจจะกำลังพิจารณาตัวเลือกของเขาก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะย้ายออกจากทีมไปก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงโดยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นถูกระบุว่าเป็นทีมที่มีโอกาสมากที่สุดแต่สำหรับในตอนนี้โจโกเมสยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกต้นสังกัดใหม่ของเขาแต่อย่างใดและความชัดเจนในเรื่องนี้นั้นน่าจะมีออกมาให้เห็นในสัปดาห์หน้า สรุปก็คือลิเวอร์พูลอาจจะไม่มีการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังนะครับแม้ว่าอาจจะต้องเสียกองหลังของทีมทั้งโจเอลมาติปและโจโกเมสออกจากทีมไปทีเดียวพร้อมกันถึงสองคนก็ตามทีนะฮะ ด่วนแกรี่ เนวิลยืนยันคำเดิมว่าลิเวอร์พูลจะไม่ติดอันดับท็อปโฟร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีแผงกองกลางที่ดีกว่าลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก แกรี่ เนวิลล์ครับอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวอีกครั้งหลังจากที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาลแข่งขันกันเสร็จสิ้นครบแล้วทุกคู่โดยแกรี่ เนวิลล์มองว่าความคิดของเขานั้นก็ยังคงเหมือนเดิมนั่นก็คือตัวของเขานั้นเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจะไม่จบอันดับท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแม้ว่านัดเปิดฤดูกาลลิเวอร์พูลจะบุกไปอัดอิปสวิชทาวน์ถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์และประเดิมเก็บสามคะแนนได้อย่างสวยงามก็ตามทีนะครับ โดยทางแกรี่ เนวิลล์นะครับได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางรายการ Sky Sports โดยเขากล่าวว่าชัยชนะของลิเวอร์พูลในนัดเปิดฤดูกาลนั้นไม่ได้ทำให้ความคิดของผมเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใดผมยังคงเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจะไม่ติดท็อปโฟร์อย่างแน่นอนโดยเหตุผลสำคัญที่รองรับความคิดของผมในครั้งนี้ก็คือลิเวอร์พูลที่ไม่มีเจอร์เก้นคล็อปเป็นผู้จัดการทีมนั้นจะไม่สามารถทนต่อความกดดันและบรรลุเป้าหมายที่พวกเขาต้องการในช่วงท้ายฤดูกาลได้อย่างแน่นอนผมขอบอกตามตรงว่าผมไม่มั่นใจฝีมือการทำทีมของอาร์เนอ สล็อตเท่าไหร่นักและก็ไม่เชื่อว่าเขาจะพาทีมลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์ได้ในทันทีโดยไม่ต้องปรับตัวดังนั้นผมจึงเชื่อว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะต้องล้มลุกคลุกคลานเสียก่อนก่อนที่จะกลับมาทำงานได้ดีในฤดูกาลถัดไป เพราะพรีเมียร์ลีกนั้นไม่ได้ง่ายที่จะให้ใครมาเป็นผู้จัดการทีมก็ได้และจะมีโอกาสพาทีมลุ้นแชมป์ได้ในทันที และจากนั้นนะครับแกรี่ เนวิลล์ก็ได้เปรียบเทียบแผงกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลว่าในสายตาของตัวเขาแล้วนั้นกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีความสมดุลและดีกว่าแผงกองกลางของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากผมคิดว่ากองกลางของลิเวอร์พูลที่มีเอนโด โซบอสไลและแม็กอลิสเตอร์นั้นคือแผงกองกลางที่ทำผลงานได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อในยุคของเจอร์เก้นคล็อปและน่าจะดีที่สุดที่ลิเวอร์พูลมีอยู่ในตอนนี้แต่การที่พวกเขาตัดเอนโดออกจากตัวเลือกและส่งกราเฟนแบร์กลงมาทำหน้าที่แทนนั้นผมมองว่าอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดในสายตาของผมแต่ตรงกันข้ามกับแผงกองกลางของแมนยูที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็มีสมดุลมากกว่าลิเวอร์พูลทีมของเรามีนักเตะที่ดีจริงๆอยู่ภายในทีมไม่ว่าจะเป็นคับบี้เมโนที่เล่นร่วมกับคาซิเมโร่ได้อย่างเนียนตาแถมยังมีบรูโน่ ฟ ร์นันด์สเป็นตัวขับเคลื่อนที่ดีที่สุดในลีกเรามีเมสันเมาส์ในตำแหน่งนั้นเรามีสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่เล่นกองกลางได้ดีเช่นเดียวกันและสิ่งที่ผมพูดออกมาทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องจริงและไม่มีการเอ็นเอียงเข้าข้างทีมของตัวเองแต่อย่างใด สุดท้ายแล้วผมก็เชื่อว่าฤดูกาลนี้อาร์เซนอลจะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เสียทีส่วนอันดับที่สามกับอันดับที่สี่นั้นผมมองว่าเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสที่ดีมากกว่าลิเวอร์พูลและสำหรับลิเวอร์พูลนั้นอาจจะต้องดิ้นรนกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการแย่งอันดับที่ห้าในฤดูกาลนี้นะฮะโอ้ ด่วนจอร์จี้มามาดาชิวิลีอาจเดินตามรอยมาตินซูบิเมนดี้หลังพบว่านักเตะไม่มีความกระตือรือร้นที่อยากจะย้ายออกจากไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย สโมสรลิเวอร์พูลครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ในตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่ามีโอกาสที่อาจจะพลาดได้ตัวจอร์จิมามาดาชิวิลีผู้รักษาประตูฝีมือดีจากสโมสรไอ้ค้างคาวบาเลนเซียเข้าสู่ทีมได้ทันก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนจะปิดตัวลง และมีรายงานออกมาว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผู้รักษาประตูชาวจอร์เจียรายนี้นั้นอาจกำลังมีความคิดที่อยากจะอยู่เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่บาเลนเซียต่อไปในฤดูกาลหน้าโดยเหตุผลสำคัญที่เห็นได้ชัดเจนก็คือจอร์จิมามาดาชิวิลีนั้นไม่มีความกระตือรือร้นแต่อย่างใดที่อยากจะย้ายออกจากบาเลนเซียต้นสังกัดของเขา โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากซูเปอร์เดปอร์สื่อในประเทศสเปนก็ได้มาตีข่าวล่าสุดว่าจอร์จิมามาดาชิวิลีกำลังตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองอีกครั้งว่าจะเลือกที่จะย้ายออกจากไอ้ค้างคาวบาเลนเซียหรือว่าจะอยู่เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่นี่ต่อไปและจากข่าวที่ออกมาล่าสุดนั้นดูเหมือนว่าเขาจะได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลเพราะไม่ต้องการที่จะถูกปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวไปใช้งานถึงสองฤดูกาลเต็มซึ่งตัวของคนนั้นก็มองว่าการอยู่เป็นมือหนึ่งที่ไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนั้นน่าจะทำให้ตัวของคนนั้นมีความสุขในอาชีพการค้าแข่งมากกว่านะครับ โดยสื่อรายนี้ยังกล่าวต่อไปนะครับว่าจอร์จิมามาดาชิวิลีนั้นมีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับสโมสรบาเลนเซียเป็นอย่างมากเขาเติบโตมากับสโมสรแห่งนี้และภาคภูมิใจที่สโมสรนั้นให้โอกาสกับเขาดังนั้นเขาจึงให้ความเคารพต่อสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างมากแน่นอนว่ามันคล้ายคลึงกับกรณีของมาตินซูเบมันดี้ที่อยู่กับเรอัลโซเซดัดมานานและไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจนทำให้ตัดสินใจไม่ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในที่สุดและในตอนนี้จอร์เจมามาดาชิวิลีอาจกำลังกลายเป็นผู้เล่นอีกคนที่ตอบปฏิเสธลิเวอร์พูลเพราะไม่กล้าตัดสินใจย้ายออกจากสโมสรที่ชุบเลี้ยงเขามา แต่อย่างไรก็ตามครับหลายฝ่ายก็ยังคงเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลนั้นยังคงมีโอกาสสูงมากที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทัพโดยเหตุผลสำคัญที่สุดนั่นก็คือณตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวต่างๆกับตัวนักเตะเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าณตอนนี้เหลือเป็นแค่ขั้นตอนการตกลงเรื่องค่าตัวนักเตะเท่านั้นโดยทางบาเลนเซียนั้นนะครับต้องการค่าตัวในดีลนี้อยู่ที่สามสิบสี่ล้านปอนด์แต่ว่าทางลิเวอร์พูลนั้นอยากได้ค่าตัวที่ถูกกว่านั้นทำให้ดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ยังหาจุดที่ลงตัวร่วมกันยังไม่ได้และณตอนนี้ตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนก็กำลังใกล้ที่จะปิดตัวลงเข้าไปทุกขณะ ดังนั้นทีมที่กำลังตกอยู่ในความกดดันมากที่สุดในตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลเพราะกำลังมีความเสี่ยงสูงที่จะไม่สามารถคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมได้เลยแม้แต่คนเดียว ยี่สิบเอ็ด นักเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลที่อาจจะย้ายทีมเดือนนี้ลิเวอร์พูลได้ปล่อยห้าแข้งแบบยืมตัวไปแล้วบวกกับขายอีกสองแข้งไปแล้วในตลาดรอบนี้โดยคาดการณ์ว่าจะมีเพิ่มอีกก่อนตลาดปิดวันที่สามสิบสิงหาคมตลาดนักเตะใกล้ปิดแล้วนะครับแม้จะไม่มีใครเข้ามาใหม่ภายในทีมลิเวอร์พูลเลยแต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่อาจจะย้ายออกฟาบิโอ คาร์วาโยไปเบรนท์ฟอร์ดถาวรแล้วบ๊อบบี้คลาร์กก็ย้ายไปเรดบูลซัลซ์บวร์กด้วยค่าตัวสิบล้านปอนด์ทั้งคู่เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆนะครับไม่แปลกใจถ้าจะมีคนอื่นๆย้ายทีมออกตามสองคนนี้เพราะมีหลายทีมในเกาะอังกฤษและยุโรปสนใจนักเตะลิเวอร์พูลทั้งแบบยืมตัวและซื้อขาดคนแรกก็คือโจโกเมสเป็นชื่อที่ใหญ่ที่กำลังคิดถึงอนาคตหลังจากไม่ได้ลงเล่นในนัดแรกนิวคาสเซิลวิลล่าฟุลลัมและเชลซีต่างก็อยากได้ตัวโจโกเมสมาร่วมทีมจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่แต่ก็เข้าใจได้ถ้าโจโกเมสอยากย้ายไปหาโอกาสลงเล่นที่อื่นก็ต่อไปเป็นเชฟฟันเนเบิร์กกับเทเลอร์มอนตัน ก็มีทีมที่สนใจอย่างมากแต่ค่าตัวนี่สิยี่สิบล้านปอนด์ทำให้หลายทีมลังเลลิเวอร์พูลอาจจะต้องลดราคาหน่อยส่วนแนทฟิลิปกับริดวิลเลียมก็ยังอยู่ในตลาดแต่ยังไม่มีใครใกล้เคียงที่จะได้ตัวพวกเขาไปพวกเขาสมควรได้เริ่มต้นใหม่นะครับ โดยมีข่าวว่าสโมสรเปิดรับข้อเสนอการซื้อขาดของเบนด็อกแต่การยืมตัวน่าจะดีกว่าเพื่อให้หงแดงยังเก็บดาวรุ่งคนนี้เอาไว้กับทีม ยังคงมีลุ้นสเตฟานบัสริกจะย้ายแบบยืมตัวด้วยแต่ถ้าลิเวอร์พูลจะปล่อยก็คงต้องเป็นทีมจากลีกใหญ่ๆเท่านั้นคนที่น่าจะถูกยืมตัวก่อนตลาดปิดก็มีเคกกอร์ดอนฮาวิบราโอเวนเบล็กและเจมส์แมคคอนเนลพวกนี้เคยลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของหงแดงไปแล้วนะครับแล้วใครล่ะครับจะย้ายออกอีกอาคาเดมี่ของลิเวอร์พูลมีดาวรุ่งเยอะมากบางคนก็เก่งเกินไปสำหรับทีมเยาวชนแล้วแต่ยังไม่พร้อมขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของหงแดงการยืมตัวเลยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสโมสรต้องหาทีมที่เหมาะสมเพื่อให้พวกเขาได้พัฒนาและลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ มีเจมส์นอริสโดมินิกคอนเนลทอมฮิล เจมส์ปาราติชีลีโจนาส โอ๊กลีแคนโนเนียและคาลัมสแกลลอนอาจจะย้ายออกก็ได้ส่วนผู้รักษาประตูอย่างปีตาลูก้าจาคุสออชินสกี้และฮาร์วีย์เดวิสก็น่าจะถูกยืมตัวเหมือนกันอาจจะไม่คึกคักอย่างที่แฟนๆหวังไว้แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่วุ่นวายอยู่ดีนะครับ ด่วนลิเวอร์พูลเล็งคว้ามาร์เกฮีเสริมแกร่งแนวรับ หากพวกเขาปล่อยโจโกเมสออกจากทีม เดวิดออสตีนนะครับนักข่าวชื่อดังระดับที่หนึ่งรายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจเป็นพิเศษมาร์เกฮีกองหลังดาวรุ่งคริสตัลพาเลซอย่างจริงจังโดยมองว่าเขาเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมหากทีมตัดสินใจปล่อยโจโกเมสออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ สถานการณ์ล่าสุดมีเพียงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เป็นคู่แข่งสำคัญในการแย่งลายเซ็นมาร์คเกฮีในวัย ยี่สิบสี่ ปี แต่อย่างไรก็ตามมีข่าวลือออกมาว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาจล้มเลิกความสนใจหากคริสตัลพาเลซยังไม่ตอบรับข้อเสนอของพวกเขาภายในสัปดาห์นี้ หากเป็นเช่นนั้นลิเวอร์พูลอาจกลายเป็นทีมเต็งในการคว้าตัวมาร์คเกฮีซึ่งจะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากโจโกเมสย้ายออกไปเกฮีจะเป็นตัวแทนที่ยอดเยี่ยมด้วยผลงานที่โดดเด่นและประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก แฟนๆลิเวอร์พูลคงต้องติดตามสถานการณ์นี้กันอย่างใกล้ชิดเพราะการมาของเกฮีอาจเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ช่วยให้ทีมกลับมาลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ส่วนค่าตัวของมาร์คเกฮีไม่ต้องพูดถึงแล้วฮะเกิน หกสิบ ล้านปอนด์อย่างแน่นอนนี่คือข่าวจากเดวิดออสตินนะครับลิเวอร์พูลสนใจ เล็งคว้าตัวมาร์คเกฮีจริงแต่ต้องขายโจโกเมสออกจากทีมก่อนเท่านั้นเนื่องจากจะต้องนำเงินจากการขายโจโกเมสในราคา สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรนำมาเป็นทุนซื้อมาร์คเกฮีต่อไปนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับเดินหน้าสร้างบรรยากาศดีๆโดยสร้างบาร์กาแฟใหม่หวังกระชับมิตรภาพภายในทีมให้กับนักเตะโดยการเปิดบาร์กาแฟสุดชิลณบริเวณทางเข้าศูนย์ฝึกแอคซ่า เทรนนิ่งเซ็นเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ วัตถุประสงค์หลักๆก็คือการสร้างบาร์นี้ก็เพื่อให้เป็นพื้นที่พักผ่อนผ่อนคลายสำหรับนักเตะ ให้กับพวกเขาได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกันนอกเหนือจากเวลาการฝึกซ้อมซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นด้วยกันเองรวมถึงกับทีมงานสตาฟโค้ชของศูนย์ฝึกแห่งนี้อีกด้วยและดูเหมือนว่าบาร์กาแฟแห่งนี้จะถูกอกถูกใจบรรดาแข้งหงแดงเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งโมเมดซาลาห์ที่ดูแฮปปี้กับมุมพักผ่อนใหม่นี้เป็นพิเศษซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเพราะซาลาห์ก็ถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทีมภายใต้การคุมทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตการสร้างบาร์กาแฟนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงเห็นถึงความใส่ใจของสโมสรที่มีต่อนักเตะซึ่งนอกจากจะช่วยบรรยากาศที่ดีภายในทีมแล้วยังส่งผลดีต่อผลงานในสนามอีกด้วย โค้ชลูตันทาวน์เล่าเรื่องเจอร์เก้นคล็อปสุดน่ารัก ร็อบเอ็ดเวิร์ดนะครับโค้ชทีมลูตันทาวน์ได้เล่าเรื่องประทับใจหลังเจอเจอร์เก้นคล็อปอดีตกุนซือลิเวอร์พูลบอกได้เลยครับว่าเจอร์เก้นคล็อปเป็นกันเองสุดๆจนแฟนๆยกให้เป็นตำนานตัวจริง เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลนะครับชนะลูตันทาวน์ไป สี่หนึ่ง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์แม้ลูตันจะนำไปก่อนในครึ่งแรกแต่ลิเวอร์พูลก็กลับมายิงแซงรวดสี่ลูกในครึ่งหลัง แล้วเจ้าเกมนะครับเจอร์เก้นคล็อปเดินมาหาร็อบเอ็ดเวิร์ดแล้วให้กำลังใจให้เขาพัฒนาฝีมือต่อไปบอกว่าอนาคตไกลแน่นอน ร็อบเอ็ดเวิร์ดเล่าในรายการ High Performance Podcast ว่าเจอร์เก้นคล็อปเขาเจ๋งมากเลยนะเขาโอบไหล่ผมตอนที่เราเดินเข้าไปทั้งทั้งที่ทีมเขาชนะเรา สี่หนึ่ง ครึ่งแรกเรานำ หนึ่งศูนย์ เล่นดีมากเลยแต่สุดท้ายพวกเขาก็เก่งกว่าแอนฟิลด์ค่ำคืนนั้นสุดยอดมากร็อบเอ็ดเวิร์ดเล่าต่อ หลังจบเกมเจอร์เก้นคล็อปเดินมาหาผมโอบไหล่แล้วเราก็มองไปที่รูปของเขานั้นถือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาถามว่าคุณอายุเท่าไหร่ผมตอบเขาไปว่า สี่สิบเอ็ด ครับ เขาบอกว่าตอนที่ผมอายุเท่าคุณผมยังห่างไกลจากถ้วยใบนี้มากแล้วก็พูดว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาของผมเขาชอบสิ่งที่ผมทำชอบวิธีที่ผมทำงานกับทีม ดีใจมากเลยนะที่ได้นั่งคุยกับเจอร์เก้นคล็อปเพราะผมรู้ว่าพวกเขายุ่งมากแล้วก็มีแรงกดดันเยอะอีกด้วยการที่เขาสละเวลามาคุยกับผมมันมีความหมายกับผมมาก แฟนๆในโลกโซเชียลมีเดียนะครับก็เห็นด้วยกับร็อบเอ็ดเวิร์ดต่างชมเจอร์เก้นคล็อปที่เป็นกันเองและถ่อมตัวบอกว่าเขาเป็นตำนานของลิเวอร์พูลไม่แพ้บิลแชงลี่บ๊อบเพสลีย์หรือเคนนี่เดลกริดเลยล่ะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ